Tammy หนูเล่นอะไรลูก เล่นอะไรคะ มา เดี๋ยวพ่อถือให้มา แต่ว่าหนูต้องผลัดกันเล่นนะ Tammy หนูต้องผลัดเล่นนะคะ Tammy ไปเล่นบ้านก่อนก็ได้ไป นี่ ผลัดกันเล่นลูกผลัดกันเล่น แต่มีเล่นหนึ่งรอบ ดันมาไหมอ่ะมาลงมาเลยลูก เออ ให้เพื่อนเล่นบ้างไปผลัดกันเล่น คนละหนึ่งรอบ สลับกันไป ใช่ใช่สลับกัน หนูก็ไปรอไบตันนะ หืม ก็เดี๋ยวไบตันเลย สลับกันไป ดันขึ้นไปลูก โอ้ยไบตันดีๆลูก ค่อยๆขึ้นลูกเดี๋ยวตก ดันมาเลยลูก เย้ ไม่มาแล้วติดแล้ว รถติดแล้ว เออหนูก็ดันไปเลยเออนั่นแหละดันเองได้ อีกรอบดันขึ้นไปลูก เออ